เอาละค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าหลายๆคนนะยังคงคิดถึงแล้วก็ยังคงอาลัยต่อการจากไปของคุณแตงโมนิดากันอยู่นะคะล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้คุณใบเตยอาสยามนะคะเธอเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้เดินทางไปร่วมพิธีไว้อาลัยคุณแตงโมด้วยซึ่งเธอได้ร้องเพลงส่งความรู้สึกถึงแตงโมเอาไว้ด้วยเดี๋ยวเราให้ชมกันสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ
โปรดอย่าปล่อยมือฉัน อย่าจากไปไหน เลย แค่อยากให้เธอรู้ ฉันยังรักเธอเหมือนเคย เสียงร้องของหัวใจ รำร้องหาแต่เธอ อยากมีเธออยู่ข้างฉันเหมือนเดิม
เพลงนี้ค่ะที่ใบเตยเลือกมาร้องชื่อเพลงว่าคำตอบสุดท้ายเธอร้องไว้แบบเต็มๆทั้งเพลงเลยนะพร้อมกับแท็กไปที่ Instagram ของแตงโมด้วยซึ่งก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมเสียงร้องของใบเตยกันเยอะเลยเพราะนานๆทีจะได้เห็นใบเตยร้องเพลงสตริงที่ใช้พลังเสียงมากมายแบบนี้นะคะและยังบอกด้วยว่าถ้าแตงโมได้ยินเพลงนี้เนี่ยนะคงจะดีใจมากๆแน่นอนและเพื่อนสนิทอีกคนนึงของแตงโมอย่างคุณพุดเดิ้ลนะคะคุณพุดเดิ้ลเนี่ยอยู่ในแก๊งเดียวกับคุณแอนนาแล้วก็คุณฮิปโปจำได้ใช่ไหมไปออกหลายรายการเลย
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นอีกคนนึงค่ะที่ตั้งใจทำเพลงเพื่อแตงโมด้วยเหมือนกันเมื่อวานนี้นะคะเธอปล่อยคลิปการร้องเพลง cover เพลงจากนี้ไปจนนิรันดร์ซึ่งเป็นเพลงที่แตงโมชอบมากๆนะคะพุดเดิ้ลร้องเอาไว้จากหัวใจซึ่งเธอบอกว่าเธอคิดถึงเพื่อนมากๆภาพประกอบใน MV เพลงนี้เนี่ยจะเป็นการรวบรวมความน่ารักสดใสของแตงโมเอาไว้ตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นเข้าวงการบันเทิงมาใหม่ๆเดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปกันหน่อยค่ะ ว่าจะสื่อสารออกมายังไงบางคนก็ใช้วิธีการร้องเพลงบางคนใช้วิธีการเล่นดนตรีเพื่อคลายความคิดถึงไปได้บ้าง
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ